สั่งลาอโมริม ลิสบอนรัวทิ่มเรือใบ แล้วเจอกันใหม่แมนเชสเตอร์ดาร์บี้ อัปเดตทุกกระแสแชร์ข่าวสุดปัง คุยลูกหนังกับแขม แจมไปด้วยกันสนุกสุดมันไปกับพวกเรานะครับ เรียกได้ว่ารัศมีจับแบบสุดๆไปเลยสำหรับรูเบน อโมริม ว่าที่กุนซือคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ล่าสุดลงคุมทีมสปอร์ติ้งลิสบอนเป็นนัดสุดท้ายด้วยการเปิดบ้านถล่มแมนเชสเตอร์ซิตี้ 4-1 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาเกมนี้แมนซิตี้นำก่อน 1-0 จากฟิลโฟเดนนาทีที่ 4 แต่สปอร์ติ้งมายิงคืน 4 ประตูรวดจากแฮตทริกของวิกตอร์ เกียวเคเลสที่ตะบัน 3 ประตูคนเดียว นาทีที่ 38 49 และ 80 ส่วนอีกลูกได้จากมักซิมิเลโน อาโลโฮ นาทีที่ 46 จบเกมลิสบอนแซงถล่มเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปอย่างขาดลอย 4-1 จากชัยชนะดังกล่าวทำให้สปอร์ติ้งลิสบอนเก็บเพิ่มเป็น 10 คะแนนจาก 4 นัดอยู่อันดับ 2 ของตารางตามหลังลิเวอร์พูล 2 คะแนน ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้มี 7 คะแนนเท่าเดิมอยู่อันดับ 6 อโมริมวัย 39 ปีเซ็นสัญญากับแมนยูถึงเดือนมิถุนายนปี 2027 พร้อมออปชั่นขยายไปอีก 1 ปี ขณะเดียวกันปีศาจแดงต้องจ่ายค่าฉีกสัญญาให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนจำนวน 10 ล้านยูโร และค่าชดเชยทีมงานอีก 1 ล้านยูโร ก่อนจะคุมทีมนัดสั่งลาด้วยการพาลิสบอนถล่มแมนเชสเตอร์ซิตี้ 4-1 ในศึกฟุตบอล UCL โดยหลังจบเกมรูเบน อโมริมให้สัมภาษณ์ในเชิงลดกระแส ก่อนจะเข้าไปรับงานในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในวันที่ 11 พฤศจิกายนนี้ว่า สิ่งที่ผมสามารถบอกได้ก็คือชัยชนะครั้งนี้มันไม่ได้มีความหมายอะไรเป็นพิเศษเลย อย่าคิดอะไรจากเกมนี้เด็ดขาด เราไม่สามารถโอนถ่ายความเป็นจริงของสิ่งหนึ่งไปสู่อีกสิ่งหนึ่งได้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่สามารถเล่นตามแบบที่เราทำอยู่ในตอนนี้ได้ และเราต้องทำการปรับตัวเข้าหากัน เกมกับแมนซิตี้ครึ่งแรกเราเจอปัญหาอย่างหนัก เราโชคดีมากๆ ก่อนที่เราจะทำได้ 2 ประตูตั้งแต่ช่วงต้นครึ่งหลัง ซึ่งสภาพแวดล้อมและเรื่องอื่นๆมันเป็นใจให้กับเรานี่เป็นค่ำคืนที่ยอดเยี่ยมอย่างมาก นอกจากนี้อโมริมยังยกย่องเป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้ว่าเป็นกุนซือที่มีฝีมือและมีประสบการณ์มากกว่าตัวเอง โดยระบุว่าตอนนี้เป๊ปยังเป็นกุนซือที่เก่งกว่าผมมากๆ แต่ผมมีความเชื่อมั่นในสโมสรใหม่ของผมมากเช่นกัน เราจะเริ่มต้นจากระดับล่างๆ และจะทำการปรับปรุงทีม ปรับปรุงสโมสรไปด้วยกัน นอกจากนี้กุนซือชาวโปรตุเกสยังดับฝันของแฟนๆปีศาจแดงที่อยากได้ตัววิกตอร์โยเคเลสกองหน้าตัวเก่งของสปอร์ติ้งลิสบอนตามไปร่วมงานกับอโมริมที่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงเดือนมกราคมนี้ อย่างไรก็ตามอโมริมก็ออกมายืนยันด้วยตัวเองว่ายังไม่มีความคิดที่จะดึงหัวหอกรายนี้ไปร่วมงานในช่วงเดือนมกราคมนี้ โดยเผยว่า วิกตอร์จะอยู่ที่นี่ต่อไปจนกระทั่งจบฤดูกาลซึ่งหลังจากนั้นหลังจบฤดูกาลนี้ชีวิตของเขาก็อาจจะเป็นการไปค้าแข่งกับทีมอื่นก็ได้สำหรับวิกตอร์โยเคเลสเพิ่งทำแฮตทริกใส่แมนเชสเตอร์ซิตี้จนทำให้ซีซั่นนี้กดไปแล้ว 23 ประตูจาก 17 เกมในทุกรายการนะครับสำหรับรูเบนอโมริมจะประเดิมคุมทัพปีศาจแดงเกมแรกด้วยการบุกไปเยือนอีฟสวิชทาวน์นอกจากนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็กำลังรอล้างแค้นอโมริมเช่นกันโดยศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ที่อโมริมจะได้ประลองฝีมือกับเป๊ป กวาร์ดิโอลาอีกครั้งจะมีขึ้นในวันที่ 15 ธันวาคมนี้ณถิ่นเอติฮัดสเตเดียมรังเหย้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้ อัปเดตข่าวสารในแวดวงลูกหนังในช่องคุยลูกหนังกับแขมได้เป็นประจำทุกวันนะครับฝากกดหัวใจและกด Subscribe ช่องคุยลูกหนังกับแขมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีและสนุกกับฟุตบอลได้ทุกวันนะครับสวัสดีครับ